สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peg Talk ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆที่เพกอยากจะชวนทุกคนมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับบาดแผลทางใจ การเยียวยาและการเติบโตจากภายใน ที่นี่เราจะพูดกันด้วยหลักคิด จิตวิทยา ความเข้าใจและความหวัง เพื่อให้ทุกคนมีเครื่องมือไว้ทำความเข้าใจตัวเอง ดูแลหัวใจตัวเอง และช่วยประคองหัวใจของคนรอบข้าง เราทุกคนล้วนมีบาดแผลทางใจที่มองไม่เห็น และทุกคนมีความสามารถ มีศักยภาพมากพอ ที่จะเยียวยาจิตใจได้ด้วยตัวเอง ขอแค่เริ่มต้นเปิดใจเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ EP นี้เพชรจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในหัวข้อ ก้าวข้ามความกลัว ออกจากกรงที่มองไม่เห็นสู่ชีวิตที่เป็นอิสระค่ะ ความกลัวเป็นอารมณ์หนึ่งที่อยู่กับเราทุกคนค่ะ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ทำงานอะไร หรืออยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม ลองนึกดูนะคะ เคยไหมที่เรารู้สึกกลัวจนทำให้เราอยากจะหนี ไม่อยากเผชิญหน้า บางครั้งความกลัวนั้นก็เป็นเรื่องเล็กๆที่คนอาจจะมองว่าไม่สำคัญค่ะ แต่สำหรับเราน่ะมันกลับใหญ่โตจนทำให้เราไม่กล้าก้าวออกไปสักทีเนาะ วันนี้เราจะมาลองดูกันค่ะ ว่าความกลัวคืออะไร มันเกิดขึ้นได้อย่างไร และเราจะจัดการมันได้ยังไงบ้างนะคะ ความกลัวคืออะไร ความกลัวเป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์เราค่ะ มันเกิดขึ้นมาเพื่อช่วยปกป้องเราให้รอดจากอันตราย สมองของเราถูกออกแบบมาแบบนั้นเลยค่ะ สมองส่วนเล็กๆที่ชื่อว่าอะมิกดาลาจะทำงานทันทีที่เรารู้สึกถึงภัยคุกคาม มันส่งสัญญาณไปทั่วร่างกายให้เตรียมพร้อมค่ะ หัวใจเราจะเต้นแรงขึ้น หายใจเร็วขึ้น กล้ามเนื้อตึงตัว เพราะร่างกายของเรากำลังเข้าสู่โหมดสู้หนีหรือชะงักค่ะ นึกภาพง่ายๆ ถ้าเราเจองูหรือสิงโตในป่าเนาะ สมองของเราก็จะสั่งร่างกายทันทีให้หัวใจเราเต้นแรง กล้ามเนื้อตึง พร้อมที่จะสู้หรือหนีเพื่อเอาตัวรอดถูกไหมคะ ดังนั้นความกลัวในระดับที่เหมาะสมเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นเพราะมันช่วยรักษาชีวิตเราไว้เนาะ แต่ขณะเดียวกันความกลัวที่มากเกินไปค่ะ หรืออยู่ผิดที่ผิดเวลาเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางชีวิตของเราก็ได้เช่นกัน เกี่ยวกับกลไกการทำงานของสมองเนี่ย เมื่อเราเผชิญหน้าความกลัวเนี่ย มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ สมองส่วนอะมิกดาลาเนี่ยจะทำงานเร็วกว่าสมองส่วนเหตุผลค่ะ แปลว่าบางครั้งเรามีปฏิกิริยากลัวขึ้นมาก่อนที่เราจะรู้ตัวด้วยซ้ำ ร่างกายแสดงอาการไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่สมองส่วนคิดจะเข้ามาประเมินสถานการณ์อีกที ลองนึกภาพเวลาเราได้ยินเสียงปั้ง เราสะดุ้งตกใจใช่ไหม ใจเราจะเต้นแรงทันทีเนาะ นั่นแหละค่ะ คือฝีมือของอะมิกดาลา ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆ เพราะถ้าเราเจอสถานการณ์อันตรายจริงๆเนี่ย มันจะช่วยให้เรารอดปลอดภัยถูกไหมคะ แต่ในโลกสมัยนี้เนี่ย ภัยที่เราเจอมันไม่ได้มีแค่เสือ หมี หรือสัตว์ร้ายเหมือนในอดีตเนาะ ความกลัวที่เรามีส่วนใหญ่มันเป็นความกลัวภายในใจค่ะ เช่น กลัวล้มเหลว กลัวถูกปฏิเสธ กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ภัยถึงชีวิต แต่บางครั้งร่างกายของเราก็กลับตอบสนองรุนแรงได้เหมือนตอนที่เรากำลังเจอเสือเลยเนาะ จะว่าไปความกลัวแม้จะมีประโยชน์ แต่มันก็เป็นเหมือนดาบสองคมอะเนาะ ด้านหนึ่งความกลัวทำให้เราระมัดระวังไม่ประมาท แต่ถ้าเราไม่รู้จักจัดการมันให้ดีเนี่ย ความกลัวก็จะคอยจำกัดชีวิตเราทำให้เราไม่กล้าลองสิ่งใหม่ ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่ได้ใช้ศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองได้ค่ะ และเจ้าความกลัวแบบนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนเงาที่แฝงอยู่ในใจเราทุกคน ถ้าเราไม่ตระหนักเราอาจจะใช้ชีวิตโดยมีความกลัวเป็นผู้ควบคุมและกำหนดทิศทางชีวิตของเราค่ะ เช่นบางคนเนี่ยเลือกเส้นทางชีวิตเพราะกลัวถูกวิพากษ์วิจารณ์เนาะ ไม่ใช่เพราะอยากทำสิ่งนั้นจริงๆ บางคนเลือกงานที่ไม่ชอบเพียงเพราะว่ากลัวจะไม่ได้มั่นคง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยที่เจ้าตัวอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเบื้องหลังมีความกลัวคอยบงการชีวิตอยู่ แล้วความกลัวเกิดขึ้นจากอะไร ความกลัวไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆค่ะ นักจิตวิทยาพบว่ามันมาจากหลายแหล่งที่แตกต่างกัน และบางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังพกพาความกลัวเหล่านั้นติดตัวมาจนถึงวันนี้ เท่าที่เพชรรวบรวมข้อมูลมาได้นะคะ ขอแบ่งสาเหตุที่มาของความกลัวเป็น3แบบดังนี้ค่ะ สาเหตุแรก 1 คือประสบการณ์ในอดีต ลองนึกภาพเด็กคนหนึ่งเนาะที่ยกมือขึ้นตอบคำถามในห้องเรียน แต่คำตอบผิดเพื่อนๆหัวเราะออกมา ครูเองก็ตำหนิเสียงดัง เด็กคนนั้นเก็บความรู้สึกอับอายไว้ในใจ วันหนึ่งเขาอาจเติบโตขึ้นกลายมาเป็นผู้ใหญ่ที่กลัวการพูดต่อหน้าคน โดยไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าต้นตอมาจากความทรงจำเล็กๆในวัยเด็กของเขา นี่แหละค่ะคือตัวอย่างของบาดแผลทางใจ ที่คอยกระตุ้นความกลัวให้ผุดขึ้นมาอีกครั้ง ทุกครั้งที่เราเจอสถานการณ์คล้ายๆกัน สมองเราที่จดจำประสบการณ์ที่ไม่ดีเอาไว้เนี่ย มันจะส่งสัญญาณเตือนออกมาในรูปแบบของความกลัวค่ะ หรือเสียงในหัวนั่นเองว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะมันอันตราย แม้ว่าความจริงแล้วอะตอนนี้เราโตขึ้นแล้วเนาะ และไม่มีใครหัวเราะเยาะเราเหมือนเดิมอีกแล้วก็ตามเนี่ย แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่คล้ายเดิมอะเราก็ยังคงรู้สึกกลัวเหมือนเดิมอยู่ดีค่ะ แบบที่2นะคะ การเรียนรู้จากสังคม หลายครั้งค่ะ ความกลัวไม่ได้มาจากสิ่งที่เราเจอโดยตรงนะ แต่มาจากสิ่งที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก เช่นเด็กที่เติบโตมาในบ้านที่พ่อแม่เข้มงวดและพูดเสมอว่าห้ามทำผิดนะ เดี๋ยวจะถูกตี เดี๋ยวจะถูกดุเนี่ย เด็กจะค่อยซึมซับว่าการทำผิดเท่ากับอันตราย ผลก็คือเมื่อโตขึ้นเขาอาจจะกลายเป็นคนที่กลัวผิดพลาด กลัวการลองสิ่งใหม่ๆ เพราะกลัวถูกตำหนิ แม้ตอนนี้จะไม่มีใครมาลงโทษเหมือนตอนเด็กแล้วก็ตาม นี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่าการเรียนรู้ทางสังคม ซึ่งบอกเราว่าความกลัวบางอย่างน่ะมันไม่ใช่ของเราโดยตรงนะ แต่ถูกส่งต่อมาเหมือนมรดกทางความคิดและความเชื่อนั่นเอง แบบที่3ค่ะ ความคิดปรุงแต่งของเราเอง อีกสาเหตุหนึ่งที่สำคัญก็คือจินตนาการของเราค่ะ มนุษย์มีความสามารถพิเศษในการคิดล่วงหน้าเนาะ ซึ่งเป็นทั้งของขวัญและกับดักในเวลาเดียวกัน เช่นเวลาที่เรากำลังเริ่มงานใหม่ค่ะ เราอาจจะคิดไปก่อนว่าฉันต้องทำได้ไม่ดีแน่เลยอะ เจ้านายคงไม่ชอบฉันเนาะ เพื่อนร่วมงานก็อาจจะไม่ชอบฉันด้วย ทั้งนั้นที่ยังไม่ได้เริ่มงานด้วยซ้ำนะ หรือบางคนที่กำลังสารภาพรักกับใครสักคนค่ะ ก็คิดไปไกลว่า เอ้ย เขาต้องปฏิเสธเราแน่ๆเลย ฉันคงอับอายไปตลอดชีวิต ผลก็คือสุดท้ายไม่กล้าพูดออกไป ทั้งๆที่บางทีเขาอาจจะตอบรับความรู้สึกของเราก็ได้ นี่แหละค่ะ คือความคิดปรุงแต่งของเราเอง มันสร้างภาพในหัวจนร่างกายเราตอบสนองราวกับสิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นจริง ความกลัวที่เกิดขึ้นค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นอันตรายจริงๆนะ แต่หมายความว่าสมองของเราคิดว่ามันอันตรายนั่นเอง และเมื่อเราสามารถแยกแยะได้ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง กับนี่คือสิ่งที่สมองสร้างขึ้นมา เราก็จะเริ่มมีอิสระมากขึ้นในการเลือกว่าจะเชื่อความกลัวนั้นหรือไม่ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเราปล่อยให้ความกลัวเข้าครอบงำเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราบ้าง มาลองจินตนาการกันค่ะ ว่าเราไม่เคยจัดการกับความกลัวเลย เราปล่อยให้มันค่อยๆก่อตัวและสะสมอยู่ภายในใจเรา มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ อาการทางกายค่ะ ร่างกายของเราจะตอบสนองต่อความกลัวเสมอ ไม่ว่าจะจริงหรือคิดไปเอง หัวใจเราจะเต้นแรงขึ้น เหงื่อออก หายใจถี่ ปวดท้อง คล้ายกับเวลาสอบหรือต้องพรีเซนต์งานใหญ่ๆเนาะ อาการเหล่านี้คือสัญญาณว่าร่างกายของเรากำลังถูกกระตุ้นโดยความกลัวนั่นเอง ทางใจค่ะ ความกลัวที่สะสมจะเปลี่ยนเป็นความวิตกกังวล รู้สึกเหมือนกำลังทำพลาดตลอดเวลา ไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ค่อยหมดแรงในการทำสิ่งต่างๆ ทางพฤติกรรมค่ะ สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเราจะเริ่มหลีกเลี่ยง เราไม่เผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัวเนาะ คนที่กลัวเข้าสังคมอาจจะเริ่มปฏิเสธงานเลี้ยง ปฏิเสธการประชุม ไปจนถึงปฏิเสธโอกาสที่เข้ามาในชีวิต ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อหลีกเลี่ยงไม่อยากเผชิญหน้ากับความรู้สึกกลัวนั่นเอง สุดท้ายก็คือชีวิตเราจะค่อยๆแคบลงเรื่อยๆค่ะ เราเหมือนติดอยู่ในกรงที่มองไม่เห็น กรงที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากเหล็กหรือกำแพงจริงๆหรอกนะ แต่ถูกสร้างจากความคิด ความทรงจำและอารมณ์กลัวของเรานั่นเอง และยิ่งเราอยู่ในกรงนานเท่าไหร่ค่ะ กรงก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าความกลัวกำลังควบคุมเราอยู่หรือเปล่า ให้เราลองถามตัวเองดูค่ะ ว่าเราเคยมีอาการแบบนี้ไหมนะ 1ก็คือไม่กล้าลงมือทำสิ่งที่อยากทำ เพราะยังไม่มั่นใจ 100% จนโอกาสมันผ่านไป 2 ผัดวันประกันพรุ่งอยู่เสมอ เพราะกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอ 3 เลือกทำสิ่งง่ายๆค่ะ เลี่ยงงานใหญ่ที่ท้าทายหรือสำคัญกว่า 4 เวลาเจอปัญหาไม่อยากจัดการเลยเอาแต่ไปบ่นให้คนอื่นฟังแทนนะเนาะ 5 ปฏิเสธโอกาสใหม่ๆค่ะ เพราะกลัวว่าจะไม่ไหว ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันอาจจะพาให้เราเติบโตขึ้นก็ได้นะ ถ้าลองฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีบางข้อที่ตรงกับเรานะ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าความกลัวกำลังขับเคลื่อนชีวิตของคุณอยู่ค่ะ ทีนี้เรามาถึงวิธีการจัดการกับความกลัวนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าแล้วเราจะรับมือกับความกลัวได้ยังไงบ้าง วันนี้เพชรมี 5 วิธีจัดการความกลัวมาแนะนำให้ทุกคนได้ลองไปใช้ดูนะคะ ข้อแรกคือรับรู้และยอมรับมันค่ะ เริ่มจากเราสังเกตและยอมรับว่าเรากำลังกลัวอะไรอยู่ เช่นเรากลัวถูกวิจารณ์ กลัวล้มเหลว หรือกลัวไม่เป็นที่ยอมรับ อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธความกลัวค่ะ ให้ลองอยู่กับมันแล้วบอกกับตัวเองว่าใช่ ฉันกำลังกลัวสิ่งนี้อยู่ แทนที่จะถามว่าทำไมฉันกลัว ลองถามใหม่ว่าตอนนี้ฉันกำลังกลัวอะไรอยู่ การตั้งชื่อความรู้สึกเช่น ฉันกำลังกลัวถูกปฏิเสธ จะช่วยทำให้สมองสงบลงค่ะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า name it to tame it ก็คือตั้งชื่อเพื่อทำให้มันอ่อนกำลังลงนั่นเอง วิธีที่2นะคะ เชื่อมโยงกับร่างกายค่ะ เวลาที่เรากลัวเนี่ยร่างกายจะตึงเครียดเนาะ วิธีง่ายๆก็คือหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ ลองนับหายใจเข้า 4 วิค่ะ แล้วกลั้นไว้ 2 วินาทีนะ แล้วหายใจออกยาวๆประมาณ 6 วินาที สิ่งนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำงานค่ะ และร่างกายเราจะกลับมาสงบได้อีกครั้ง นอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีวิธี grounding เนาะ อย่างเช่นสังเกตว่ามีอะไรเนี่ยสัมผัสอยู่กับตัวเราบ้าง เช่นเท้าเราวางอยู่ตรงไหน มือเราวางอยู่ที่ตักใช่ไหม ลองสังเกตร่างกายของเราดูค่ะ รับรู้ความรู้สึกผ่านประสาทสัมผัสต่างๆนะ เพื่อดึงสติเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง มันก็จะช่วยทำให้เราสงบลงได้ วิธีที่3ค่ะ ค่อยๆเผชิญหน้ากับความกลัวนะคะ การหลีกเลี่ยงอาจจะทำให้ความกลัวฝังแน่นกว่าเดิมค่ะ ลองคิดให้รอบด้านว่าถ้าเรายังหลีกหนีต่อไปเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ชีวิตเราจะพลาดอะไรไป แล้วถ้าเราเผชิญหน้าความกลัวแทนเนี่ย จะได้อะไรกลับมา การเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนค่ะ จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เราก้าวต่อไปข้างหน้าได้เนาะ เราค่อยๆลองออกแบบวิธีเผชิญหน้าความกลัวไปทีละขั้นค่ะ เริ่มจากง่ายไปถึงยากแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเรากลัวการพูดต่อหน้าคนเนี่ย เราอาจจะเริ่มด้วยการซ้อมพูดหน้ากระจกคนเดียวเนาะ หลังจากนั้นพอเรามั่นใจขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็ไปพูดให้เพื่อนสนิทฟังใช่ไหม พอรู้สึกโอเคละ สุดท้ายคือเราก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนคนที่ฟังของเราเพิ่มขึ้น อาจจะคนนึง 2 คน 10 คนไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเริ่มค่อยๆมั่นใจขึ้นเรื่อยๆเนาะ ซึ่งเพชรอยากให้ทุกคนนะคะ ลองลงมือทำทีละเล็กทีละน้อยนะ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรอให้พร้อม 100% ด้วยนะ เพราะมันไม่มีวันไหนหรอกค่ะที่เราจะพร้อม 100% จริงๆ เริ่มทำเลยแม้จะยังกลัวอยู่ แต่ให้เริ่มจากสิ่งที่เล็กๆค่ะ อย่างเช่นลองทำเรื่องที่ผัดวันประกันพรุ่งมาก่อน แต่ใช้เวลาไม่เกิน 15 นาที เสร็จแล้วก็ลองให้รางวัลตัวเองดูค่ะ เพื่อให้เราได้สัมผัสความภูมิใจเล็กๆนะ แล้วเราจะมั่นใจขึ้น กล้าเผชิญหน้าความกลัวที่ใหญ่ขึ้นนั่นเอง วิธีที่4ค่ะ ปรับความคิด ความกลัวของเราส่วนใหญ่เกิดจากความคิดปรุงแต่งของเราเองค่ะ เราสามารถท้าทายมาได้ด้วยการตั้งคำถามกับตัวเองเนาะ อย่างเช่น สิ่งที่ฉันคิดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า มีหลักฐานอะไรไหมที่บอกว่าฉันล้มเหลวจริงๆเนี่ย เคยมีครั้งไหนบ้างที่ฉันทำสำเร็จ เมื่อเราลองเปลี่ยนมุมมองเนี่ย เราไม่เชื่อความกลัวในแวบแรกเนี่ย มันจะทำให้ความกลัวอ่อนแรงลงค่ะ แล้วเราก็เริ่มตั้งคำถาม ซึ่งจริงแล้วมันอาจจะเป็นความกลัวที่เราคิดไปเองนะ แล้วเราก็อาจจะไม่ได้กลัวจริงๆหรอก เมื่อเราเปลี่ยนมุมมอง ความกลัวจะอ่อนแรงลง แล้วเราก็จะมีวิธีการที่จัดการความกลัวได้ดีขึ้นค่ะ วิธีที่5นะคะ ให้เราขอการสนับสนุนจากผู้อื่นค่ะ บางครั้งการแบกความกลัวเอาไว้คนเดียวมันก็หนักเกินไป ลองเล่าให้ใครสักคนฟัง ใครที่ไว้ใจได้ แค่เราได้พูดออกมา ได้รับคำปลอบใจและกำลังใจดีๆเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ความกลัวเบาบางลงได้นะและถ้าความกลัวมันรุนแรงจนรบกวนชีวิตเราจริงๆค่ะการปรึกษานักจิตวิทยาหรือผู้เชี่ยวชาญก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะนอกจากนี้เพชรยังอยากฝากเทคนิคเล็กๆค่ะที่จะช่วยจัดการความกลัวให้ทุกคนได้ไปลองปรับใช้ดูนะถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองชอบผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆเนี่ยพอลึกๆแล้วอาจจะกลัวอะไรบางอย่างอยู่ให้เราเริ่มจากทำสิ่งเล็กๆที่สำคัญก่อนค่ะเช่นงานที่เคยเลื่อนบ่อยๆแต่ใช้เวลาไม่นานเนี่ยให้เราทำให้สำเร็จในแต่ละวันนะการทำให้ตัวเองได้ลิ้มรสความรู้สึกสำเร็จและความภาคภูมิใจเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรามีพลังใจเวลาต้องทำงานชิ้นถัดไปได้ง่ายขึ้นนะคะเทคนิคที่2นะให้รางวัลกับตัวเองค่ะเมื่อเราทำอะไรสำเร็จค่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นรางวัลใหญ่ก็ได้นะแค่ชื่นชมตัวเองก็พอ ชื่นชมไปในแต่ละขั้นที่เราทำสำเร็จนะคะเพื่อให้ตัวเองมีกำลังใจเดินหน้าได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองเทคนิคที่3ค่ะทำเรื่องยากให้เล็กลงด้วยการแบ่งงานออกเป็นขั้นตอนย่อยๆค่ะ เพื่อที่เราจะได้รู้สึกไม่กังวลว่ามันเป็นงานชิ้นใหญ่เกินไปเนาะ มันจะช่วยให้เรารู้สึกไม่ท้อแท้กลางทางค่ะการได้ลงมือทำไปทีขั้นทีละก้าวเล็กๆเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะสุดท้ายค่ะพี่อยากชวนให้ทุกคนมองความกลัวมันไม่ใช่อุปสรรคขัดขวางชีวิตเรานะคะไม่ให้เราทำอะไรบางอย่างเนาะความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ควบคุมวงการชีวิตเราแต่เป็นสัญญาณเตือนที่บอกให้เราหยุดและทบทวนอะไรบางอย่างเมื่อเรารู้จักรับรู้จัดการและก้าวข้ามมันไปได้เนี่ยความกลัวจะกลายเป็นครูที่ทำให้เราแข็งแกร่งและเติบโตขึ้นค่ะความกลัวอาจจะไม่ใช่กำแพงที่ขวางเราแต่อาจเป็นประตูที่รอให้เราเดินผ่านไปเพื่อไปเจอกับการเติบโตในด้านหนึ่งนั่นเองขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตอนนี้หวังว่าสิ่งที่เพชรเล่าในวันนี้จะช่วยให้ทุกคนมองความกลัวด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้นและมีพลังที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้นะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าบ๊ายบาย